สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับสู่ช่อง Crazy Variety Tv กันอีกครั้งนะครับมาท่านผู้ชม วันนี้มาซื้อตั๋ว ดูฟุตบอลโลกกันนะครับท่านผู้ชมครับเป็นเกมอของเดือนนี้นะครับท่านผู้ชมครับวันที่ สิบหก พฤหัสบดีที่ สิบหก พฤศจิกายน ทีมชาติไทยนะครับจะเปิดบ้านนัดแรกนะครับเจอกับทางด้านทีมชาติจีนชุดใหญ่นั่นเองนะครับฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียนะครับที่สนามราชมังคลากีฬาสถานนะครับในการซื้อตั๋วก็ซื้อตั๋วผ่านออนไลน์เนาะของผมก็จะเข้าไปสู่ในส่วนของการซื้อตั๋วผ่านออนไลน์นั่นก็คือเว็บไซต์ Thai Ticket Major นั่นเองนะครับถ้าท่านผู้ชมต้องไปสมัคร login สมาชิกก่อนเนาะสมัครสมัครเป็นสมาชิกในการที่จะสามารถเข้าไป login สแกนจ่ายจ่ายจองตั๋วนะครับผมใน Thai Ticket Major นะผมสมัครเรียบร้อยแล้วอ่ะมาดูนะครับผมก็มาดูในส่วนของหัวมุมเลยนะครับไปที่ทุกงาน ทุกงานแสดงนะครับผมก็เลือกไปที่ไอ กีฬาประเภทกีฬานะครับผม ครั้งหนึ่งในชีวิตก็ เอ่อถ้าในในในส่วนของถ้ามีโอกาสเนาะในฟุตบอล ในฐานะแฟนบอลไทยที่เชียร์ทีมชาติไทยเนาะก็ไปดูในสนามสักครั้งหนึ่งนะครับโดยเฉพาะรายการเนี้ยเป็นรายการสำคัญรายการใหญ่ นั่นเองนะครับก็เป็นรายการที่ เป็นเมเจอร์หลักนะครับเป้าหมายก็คือว่าเราคาดหวังเนาะแต่ไม่รู้จะได้ไปบอลโลกหรือเปล่าแต่ขอให้ผ่านรอบแบ่งกลุ่มให้ได้ก่อนนะครับก็หกนัดนะครับเย่าเยือนนะครับที่ ที่ได้ดูในบ้านเต็มๆก็คือสามนัดนัดแรกเจอทีมชาติจีนนะครับก็มี มีบางโซนขายโซเอาไปบ้างแล้วนะฮะ อ่ะมันก็จะมีอยู่สองส่วนนะท่านผู้ชมดูดีๆนะเวลาเข้ามาในเว็บไซต์มันก็จะมีในส่วนของ Ticket New Member มันจะพ่วงอะไรนะสมาชิก Member ช้างศึกอันนี้ก็จะมีสิทธิพิเศษนู่นนี่นั่นลด ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ นะแต่เหมือนต้องจ่ายค่าสมาชิกแรกเข้าอะไรของช้างศึก member นิดนึงนะแต่แต่แต่ผมไม่ได้เป็นช้างศึก member ไง ในในแฟนบอลทั่วไปแฟนบอลทั่วไปก็จะก็คลิกตรงนี้นะเออเนี่ยเนี่ยมันมันจะมีมันจะมีสีส้มๆอย่างเงี้ย Ticket New Customer Member มันก็คือมันมันจะมันจะต้องเสียค่าสมัครแรกเข้าของ Member ถ้าใครอยากซื้อของที่ระลึกของ ของของช้างศึกอะไรเงี้ยก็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  ก็สมัครเป็น member ได้แต่ผมขอเป็น ซื้อแบบแฟนบอลทั่วไปนะครับซื้อแบบก็เลือกเป็นตัวนี้นะครับฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง เออ สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือกโซนเอเชียนะครับรอบสองนะครับคือรอบแบ่งกลุ่มรอบนี้นั่นเองนะครับ ฟีฟ่าอ่า World Cup นะครับอ่ะโอเคคลิกเข้าไปนะครับผมคลิกเข้ามาก็จะเป็นอันนี้ในส่วนของ อ่าเป็นแฟนบอลทั่วไปที่สามารถกดซื้อได้นะครับกดซื้อได้นั่นเองนะครับท่านผู้ชมนะครับอ่ะก็ราคาเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปดูเนาะเข้าไปดูกันนั่นเองนะครับก็นี่ครับกำหนดการนะครับที่สนามราชมังคลากีฬาสถานก็จะมีสามแมตช์ในบ้านเรานั่นคือวันที่สิบหกพฤศจิกายนก็จะแข่งกับ <coughs> ทีมชาติจีนนะครับ <coughs> ในส่วนของ สิบหก พฤศจิกายนนี้นะครับ แล้วก็วันที่ ยี่สิบหก มีนาคมปีหน้าเจอกับเกาหลีใต้ โอ้โห นัดนี้อยากไปดูเหมือนกันนะครับ แล้ววันที่ สิบเอ็ด มิถุนายนกลางปีหน้าเลย ก็คือเจอกับสิงคโปร์นัดสุดท้ายนั่นเองนะครับ อืมนะฮะ อันนี้ก็เป็นฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียนะครับ ครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับ ก็ในฐานะแฟนบอลไทย ถ้ามีโอกาสเนาะ ถ้าถ้าไม่มีโอกาสก็ดูผ่านผ่านอันนี้อะไรนะ ผ่าน ถ่ายทอดสดก็ได้ เพราะแต่ผมอยู่ใกล้ไง ผมอยู่ใกล้ผมก็เลย เอ้ย มีโอกาสผมผมต้องไปดูนะครับ รายการใหญ่ในฐานะแฟนบอลไทย ทำคอนเทนต์ฟุตบอล ทีมชาติแล้วไม่ไปดูมันก็กระไรอยู่ใช่ไหมเออ มันก็กระไรอยู่นั่นเองนะครับ อ่ะ ในส่วนนี้นะครับ อ่า มีราคาครับ สูงสุดราคา เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ห้าร้อยหกสิบ บาท สามร้อยเก้าสิบห้า บาท สองร้อยเก้าสิบห้า บาท แล้วก็ ร้อย ร้อยหกสิบห้า บาทนั่นเองครับ ผมเลือกนัดนัดหนึ่งก่อนนะครับ วันที่ สิบหก พฤหัสบดีที่ สิบหก พฤศจิกายนนี้นั่นเอง กดซื้อบัตรนะครับ แข่งหนึ่งทุ่มครึ่งนะครับผม อ่ะ เข้ามามันก็จะเป็น อ่า หน้าตาของสนามราชมังคลากีฬาสถานนะครับผม อ่ะ ก็มีโซน East Zone West Zone South Zone North Zone ก็คือโซน ตะวันออกตะวันตก โซนเหนือใต้เนาะ เออ เหนือใต้มันก็จะมีสีแถบๆอย่างนี้นะครับ เออ สีสีแถบบอก ระบุได้นั่นเองนะครับผม อ่า โซน โซนที่แพงหน่อย อันนี้ away เราเราอย่าไปยุ่งกับเขานะ <laughs> อันนี้คือโซนเอ่อโซนแฟนบอลจีนเนาะ เออ แฟนบอลจีนอยู่ตรงนี้นะครับ เจ็ดร้อยกว่าบาทนะ แล้วก็ของเรา ของเราคือนี่เลย เนี่ย เกือบเต็มวงกลมอะนะครับผม อ่ะ ใครที่แบบว่า เฮ้ย ตอน ตอนนี้ไอโซน เอ่อ เหนือ เหนือ เหนือใต้ราคามัน มันโอเคนะ ก็อยากไปสัมผัสบรรยากาศ แต่มันอาจจะไม่ได้เห็น มันอาจจะได้เห็นมุมเดียวไง แต่พอดีผมอยากดูมุม มุมกว้างหน่อยนึงเนาะ เออ มุมกว้างหน่อยอะไรอย่างเงี้ย ก็ขอ ขอดูตรงข้างสนามดีกว่า ถ้าฝั่งประธานที่นักเตะออกมาอะไรอย่างเงี้ย ราคามันก็จะแพงหน่อยเนาะ เอ่อ เจ็ดร้อย สูงสุด เจ็ดร้อย ถ้าอยู่ริมตรงนี้เลยอะ ริมตรงนี้แล้วก็จะเป็นราคา อ่า เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท อ่า แล้วก็ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท แล้วก็ ลดหลั่นลงมานะครับ ตรงกลางนี้ก็จะเป็น ห้าร้อย กว่าบาท ห้าร้อยหกสิบ บาทเนาะ แล้วก็ โซนเขียว โซนเขียวอยู่ฝั่งนี้ ฝั่งตะวันออกเนาะ ฝั่งตะวันออกนะครับ อยู่ใกล้สนาม แต่ผมว่าดู ดูโซนตรงเนี้ย ตรงกลางเนี้ย สองเนี้ย มันผมว่าระดับมันได้นะ ระดับมันได้ มันไม่ใกล้ไม่ไกลกันไปนะครับ แต่ถ้าอยากใกล้ชิดริมสนามก็จะเห็นแบบว่าเห็นชัดหน่อยเนาะ เห็นทั้ง เอ่อ ถ้าฝั่งนี้ก็จะเห็นสตาฟโค้ช เห็นทางด้านของ อ่า นักเตะนะครับ เดินเข้าออกในสนามเลยนั่นเองครับ แต่แต่ฝั่งนี้มันราคาไม่แพงมาก ผมก็จะดูฝั่ง อี สอง อี สาม นั่นเองนะครับ เออ โซน โซนนี้นะ อี สอง อี สาม นะ ถ้าจะกดเลือกนะครับ ไปกดเลือกตรงนี้นะครับ อ่า ที่นั่งว่าง ปึ้ง กดมานะครับ อ่า มันจะมี list อยู่นะฮะ อันนี้ อ่า หนึ่ง เหลือหนึ่งที่นั่งนะ ดับเบิลยู อี เนี่ย West Zone อะไรสักอย่าง อ่า ต้องเลื่อนลงมานะครับ เลื่อนลงมา โอ้ย โอ้ย E เอ่อ not not ยังมีอยู่อันนี้ E หนึ่งนี่ขายหมดละขายกันหมดละนะครับโอ้ย โซเอาไปแล้วนี่หว่าอ่ะต้องรีบละแต่แต่แต่โซน E สอง E สามยังมีอยู่โซน Top West ยังมีอยู่นะครับต้องรีบซื้อแล้วนะครับ not นี่เดี๋ยวน่าจะหมดเร็วอะนะครับถ้าถ้าผม ถ้าผมอัพคลิปนี้ไปนะคนน่าจะแห่ไปซื้ออะเออนะน้ำแสผมขอซื้อก่อนแล้วกัน E สามเอาเอาตรงนี้ดีกว่าเออ E สอง E สาม อ่ะสองที่นั่งนะครับผมจะไปดูสองคนเนาะ available นะครับ available คือได้นะสีเขียวนี้คือได้เนาะเออนะถ้าย้อนกลับไปดูนะท่านผู้ชม เออเนี่ยเนี่ยต้องเลื่อนลงมานะครับอันนี้ต้องรีบละ กูก็ต้องรีบซื้อละเดี๋ยวขอขอแป๊บ <laughs> รีบซื้อละเออ ขอ e e อ่า e อ่า e สอง e สามอ่าแล้วเลือกจำนวนที่นั่งนะครับอ่าสองที่นั่งอ่ายืนยัน ยืนยันปุ้งอ่าเรียบร้อย ฟึ่งอ่า นะครับอ่านี่ราคาก็จะสรุปราคามาให้นะครับ e สอง e สามนะครับสองร้อยเก้าสิบห้าบาทนะครับมีมีค่าธรรมเนียมอะไรวะเนี่ยค่าบริการสามสิบบาทต่อหนึ่ง payment service อะไรนะ ค่าธรรมเนียมค่า service อะไรอีกนะ เจ็ดสิบแปดบาท Ticket Protect คืออะไรวะเนี่ยนะ Ticket Protect บริการเสริมพิเศษรับคืน ค่าตั๋วกรณีไม่สามารถเข้าชม การแสดงเพียงเพราะสาเหตุ Ticket Protect อะไรวะเนี่ย บาดเจ็บสาหัสเจ็บป่วยเสียชีวิตอะไรนะ คือ Ticket Protect อะไรวะ เอ่อเรียก อันนี้ไม่ไม่เอาอะไม่เอา Ticket Protect เนี่ยไม่เอาเออเอาราคาเนี้ยราคานี้ก็พอละ Ticket Protect เนี่ยไม่เอา อืมเอาเนี้ยเออก็เสียค่าธรรมเนียมไปเจ็ดสิบแปดบาทเนี่ยเออนะสองที่นั่งนับสองร้อยเก้าสิบห้าบาทบัตรละสองร้อยเก้าสิบห้าบาทโอเคกดยืนยัน ปึ้ง อ่ากรุณาเลือก วิธีรับบัตรอ๋อเลือกเลือกวิธีรับบัตรอ๋อแล้วก็เลือกวิธีชำระเงิน อ๋อตั๋วออนไลน์ วิธีชำระเงินอ๋อต้องเลือกสองอันนะครับเออเออ <laughs> ต้องติ๊กตรงนี้ด้วยนะครับท่านผู้ชมเออนะแล้วก็ยืนยัน เออ เดี๋ยวขอเซ็นเซอร์นะครับเซ็นเซอร์ไอ้ <laughs> ไอ้ตรงนี้ก่อนนะครับไม่ไม่ให้เห็นนะครับ โอเค submit ป้าบ ไปละ ไปละ เรียบร้อย เรียบร้อย อ้าวใส่โค้ด ใส่โค้ดตามมือถือ อ่าเรียบร้อย ปริ้นก่อนไหม เซฟเป็น พี ดี เอฟ ก่อนดีกว่า เซฟเก็บเป็นหลักฐานไว้ก่อน โอเค เรียบร้อย continue success successful กูได้ตั๋วไปดูบอลโลกแล้ว กูได้ตั๋วไปดูบอลโลกแล้วโอ้ท่านผู้ชมครับโอ้ เรียบร้อย นี่สำเร็จนะครับ รายการสั่งซื้อวันที่สิบหก เจอกันนะครับท่านผู้ชม เจอกันนะ เรียบร้อยแล้วนะครับผม ดูประวัติการสั่งซื้อหน่อย แอร์เลื่อนลงมาเนี่ยฟุตบอลโลกนะครับอ่า แบบฟอร์มรับบัตร แบบฟอร์มรับบัตรยังไงวะ อ๋อ นี่นี่นี่มันให้ปริ้นออกมา นี่ไง ยืนยันการ สั่งซื้อรับบัตร เลือกรับด้วยตัวเอง เลือกรับด้วยตัวเอง จำหน่ายบัตร สิบเอ็ด สาจุดจำหน่ายบัตร สิบเอ็ด สาขาหลัก มีเซ็นทรัลปิ่นเกล้าชั้นห้า เออ นี่มีบอกหมดนี่ว่าเซ็นทรัลบางนา ชั้นหนึ่ง พารากอนชั้นห้า เอสพนาด เอสพนาดรัชดา ชั้นสี่ เมเจอร์รังสิต ชั้นสอง เมเจอร์รัชโยธิน ชั้นสาม มารีนนท์ มารีนนท์นี่ไม่คงไม่ไปอะสยามสแควร์ สามย่าน อยู่ใจกลางเมืองแหละนะครับ เซ็นทรัลลาดพร้าว ชั้นสาม อ่ะ ไปไปรับที่เซ็นทรัลนั่นแหละนะครับ โอ้โห เรียบร้อยแล้ว <laughs> ยอดได้แล้ว ได้ตั๋วแล้วจ้า ได้ตั๋วแล้ว อืม สำเร็จ สำเร็จผล อืม โอเคครับ ร้อยจ้า